รายการสื่อดี ฟังเมื่อไหร่ก็ดี
สวัสดีครับ รายการสื่อดี ฟังเมื่อไหร่ก็ดี ขอเสนอสาระละคร เรื่อง สนทนาภาษาบ้านๆ
ออฟออฟเรามาแล้วช่วยถือของหน่อยเร็ว
มาละจ้า มามามาช่วยถือ
วันนี้วันหยุดซื้อของมากินกันเยอะเลย
อืม ก็ดี ตามสบายนะ แกจะเล่นเน็ตไหมล่ะ ใช้คอมเราได้นะ
เออเออออฟเปิดคลิปนักร้องร็อกเกอร์ชื่อดังที่กำลังตกเป็นข่าวในตอนนี้ให้ดูหน่อยสิ ได้ข่าวว่ากำลังดังเลย
ได้ได้เรามีลิงก์อยู่ ว่าจะเปิดดูหลายครั้งละแต่ก็ยังไม่ได้เปิดดูสักทีเลยอะเดี๋ยวแป๊บนะหาก่อน นี่ไงเจอแล้ว
ไหนไหนดูหน่อย ในข่าวบอกว่านักร้องร็อกเกอร์ชื่อดังทะเลาะกับภรรยา แล้วนักร้องคนนี้ก็ใช้ยาเสพติดด้วยทำร้ายร่างกายภรรยาของเขาด้วยนะ
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้นักร้องที่มีชื่อเสียงต้องหันไปใช้ยาเสพติดกันด้วยนะ
อืม นั่นสิ
แล้วในข่าวอ่ะเขาบอกไหมว่านักร้องคนนั้นอ่ะชื่ออะไรอยู่ค่ายไหน
เท่าที่เราได้ยินมาก็ไม่บอกนะ
ว่าเลยไม่รู้เลยว่าเป็นนักร้องคนไหน
พวกสื่อเขาไม่บอกชื่อหรอก อาจจะกลัวโดนฟ้องร้องก็ได้ ถ้าเขาพูดชื่อนักร้องคนนั้นน่ะ
ทำไมต้องกลัวโดนฟ้องร้องด้วยล่ะ
ก็มันเป็นเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน สิทธิส่วนบุคคลไง ถ้าเขาพูดชื่อของนักร้องคนที่ตกเป็นข่าวออกมา ก็อาจจะโดนฟ้องร้องได้ เพราะว่าข่าวนั้นอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ อีกอย่างมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณด้วยนะ แม้จะพูดชื่อได้ก็ไม่ควรพูด
อ๋อเข้าใจละ
แล้วแกมีลิงก์ข่าวอื่นอีกไหม
มีคลิปที่เกี่ยวกับฟิตเนสน่ะที่เอาผู้หญิงเปลือยมาโชว์อ่ะแกเคยดูหรือยัง
ยังไม่เคยดูเลย ไหนลองเปิดดูสิ โห นี่ฟิตเนสเขาเอาใจลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอ ที่ไหนอ่ะ บริการดีเนาะ
ไม่รู้อ่ะแกเขาไม่ได้บอกชื่อของฟิตเนสน่ะ
เฮ้อ อารมณ์เสีย แกะกับข้าวกินกันดีกว่า
อ้าวเออเออก็ดีเหมือนกันหิวละ
จากละครวิทยุของเรา ขอฝากถึงนักสื่อสารมวลชนทุกท่าน ว่าควรเสนอข่าวโดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน สิทธิส่วนบุคคลของผู้ตกเป็นข่าวและแหล่งข่าว สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผลิตโดยนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
รายการสื่อดี ฟังเมื่อไหร่ก็ดี